คุณครู ขอบคุณแม่ครัวที่ทำอาหารให้หนูรับประทาน พูดด้วยสิลูก
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู พูดด้วย มีปากเอาไว้พูดด้วย เอาไว้ทานข้าวด้วย
มะเขือเทศอร่อย
ทานเลยค่ะ ทานข้าวได้เลย
เบสิกมาก
เอาข้าว
อ่ะ กินแซมกินลูก กิน
เอาเม็ดแตงโม เอ้ย เม็ดทานตะวันแล้วอย่างเงี้ย
สงสัยไม่กินข้าว สงสัยกินแบบพวกเบเกอรี่
อ้าว ทำไมอะลูก
สงสัยกินแบบไอ้ฟาสต์ฟู้ด
อาหาร
ไอ้อาหาร
เก่งมากเลย กินเลย
อ้าปากค่ะ
ไม่งั้นไม่กินข้าว มันกินแต่ไข่
กินข้าวด้วยนะอินเตอร์ กินข้าวด้วยลูก
ตักให้มันเป็นคำเหรอลูก ข้าวน่ะ
เหมือนตัวนี่เหรอ ตัววิ่ง
กินให้หมด กินไม่อิ่มก็ไปเติม เอาให้โตๆ เลย